สวัสดีค่ะ ตอนนี้หวานก็กำลังนั่งรอเวลาขึ้นเครื่องอยู่นะคะ หลังจากที่ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเครื่องก็โอเคสวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้หวานก็กำลัง เดินรอไปที่จะไปที่นั่งของตนเองอยู่นะคะ ซึ่งสังเกตเห็นก็แต่ละเก้าอี้ก็จะมีหมอนกับผ้าห่มนะคะ ทุกเก้าอี้เลยให้เรา ที่เรากำลังเดินไปเนี่ยเห็นมีทุกเก้าอี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่นั่งแล้ว แอบดูซิเขามีอะไรเอ่ย มีอะไรอีกไหม โอเค เช็คแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไหนดูซิ ก็จะมีหมอนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ซองอะไรเอ่ย อ๋อ มันมีของข้างในอยู่นะคะ ทั้ง โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นหูฟังค่ะ หูฟัง อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ มีทิชชู่เปียกให้เราด้วยไว้เช็ดมือ แล้วก็ผ้าห่มค่ะ อันนี้เราก็เปิดซองดูซิว่าในนี้มันมีอะไรให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มีหน้ากากอนามัยให้ค่ะ ถุงมือ แล้วก็อันนี้จะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ โอเค หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะ อันนี้ตรงที่นั่งที่หวานได้นั่งนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งติดริมหน้าต่างค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้เป็นบริการเปลี่ยนที่นั่งของทางสายการบินนะคะ ซึ่งบอกว่าก็บริการดีมาก เห็นเป็นผู้หญิงเดินทางมาคนเดียวนะคะ ก็เลย เปลี่ยนที่นั่งให้เราใหม่ค่ะ เผลอหลับไปนะคะ ตื่นมามีขนมวางไว้ให้ด้วย น่ารักจังเลยค่ะ เจ้าหน้าที่มาปลุกนะคะ บอกว่าอาหารมาแล้วนะคะ มีอาหารให้เลือกนะคะ 2 เมนู เมนูแรกก็ฟังไม่ทันนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็น ถ้าบ้านหวานก็จะเรียกว่าคล้ายๆพวกข้าวผัดไก่ ข้าวหมกไก่นะคะ หน้าตาก็น่าทานอยู่ค่ะ ลองทานกันดูสิ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็อาหารอร่อยค่ะ มีเสิร์ฟชากาแฟเพิ่มเติมหลังจากทานข้าวด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิว่าเขามีอะไรให้เราดูบ้าง มีหนังอะไรให้ดูบ้างเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ถือว่าการบริการของสายการบินกาตาร์ดีมากนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเราก็บอกเขาในเรื่องของขอที่นั่งนะคะ อันนี้ก็ได้ที่นั่งแบบว่าติดริมหน้าต่าง แล้วก็คนเดียว 3 เก้าอี้ อันนี้อาจจะเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่นั่งไม่เต็มด้วยนะคะ เราก็เลยขอบริการตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งก็ 3 เก้าอี้นะคะ ตีตั๋วนอนยาวคนเดียวสบาย มีหมอนมีผ้าห่มให้พร้อมนะคะ ตื่นมามีขนมมาวางไว้ให้อีกแล้วนะคะ เก้าอี้ถัดไปเขาบอกว่าจริงๆมีพวกกาแฟชามาเสิร์ฟด้วยนะคะ เฮ้ย เย้เย้เย้มาถึงแล้วนะคะ มองออกไปจากหน้าต่างนะคะ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะคะ อันนี้ก็เรามาถึงจุดหมายที่2แล้วนะคะ อันนี้หวานเดินทางมาจากสนามบินออรันดาสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะคะ เพื่อที่จะมาต่อเครื่องที่โดฮาไปลงสุวรรณภูมินะคะ เวลาในการเดินทางก็ประมาณ 7 ชั่วโมงกว่าๆ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นการบินครั้งแรกกับสายการบินกาตาร์ แล้วก็ต้องต่อเครื่องด้วยนะคะ จากการที่นั่งอยู่สนามบินพยายามมองแล้วนะคะ ก็ไม่พบคนไทยเลย จนกระทั่งมาอยู่บนเครื่องก็ยังไม่พบคนไทยเลย น่าจะเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพอสักครู่นะคะ เครื่อง landing แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีประกาศจากเจ้าหน้าที่นะคะว่าหลังจากเครื่อง landing แล้วจอดสนิทแล้วนะคะ ก็จะมี Airbus มารับผู้โดยสารนะคะ จากทางออกของเครื่องบินนะคะ เพื่อที่จะไปสู่ทางเข้าของสนามบินนะคะ